มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลแห่อนุโมทนาบุญกับน้องใบบุญบวชเป็นสามเณรปฏิบัติธรรม 9 วัน เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม น้องใบบุญผู้มีจิตใจใฝ่ธรรมโด่งดังในสื่อโซเชียลใฝ่ธรรมะตั้งแต่ยังเด็ก ที่ได้ตั้งใจอยากจะศึกษาพระธรรมวินัย อยากจะบวชตลอดชีวิตเพราะว่าอยากปฏิบัติให้ถึงนิพพาน เพราะว่าเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ โดยภาพบรรยากาศน้องใบบุญเข้าพิธีอุปสมบทเป็นสามเณรตั้งแต่ช่วงเช้าที่วัดใหม่ทองสว่าง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยมีครอบครัวร่วมพิธีอย่างอบอุ่น โดยน้องใบบุญจะบวชเป็นเณรเป็นระยะเวลา 9 วัน ขณะที่ชาวเน็ตแห่อนุโมทนาบุญแล้วก็ชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เณรใบบุญถามคุณแม่ว่าเมื่อไหร่จะถึงวันที่ 1 อยากจะบวชแล้ว เณรใบบุญอยากอยู่ทางธรรมไม่อยากอยู่ทางโลกแล้ว พร้อมเผยคำพูดที่เป็นธรรมะสอนใจได้ดีเลยค่ะ และเมื่อคุณแม่ถามว่าบวชแล้วใบบุญจะไปนอนอยู่ในป่าคนเดียวใบบุญไม่กลัวหรอครับ เณรใบบุญตอบด้วยประโยคสอนใจว่าไม่กลัวครับ ผีไม่น่ากลัวเท่าใจเรา มืดบอด พูดจาฉะฉานไพเราะน่าฟังค่ะ ก่อนที่จะลาบวชเณรใบบุญนั้น อยากจะขอขมาลาโยมแม่ก่อนที่จะไปบวชนะคะ ด้วยความตั้งใจจะบวชแบ่งบุญให้กับผู้ใหญ่ใจดี พ่อแม่แล้วก็ครอบครัวค่ะ ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ